สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะนางพาเพื่อนๆมาเก็บ เออเขาเรียกอะไรคะเนี่ย ผักสะเดาฝรั่งนะคะ ยอดสีขาวเนี่ยค่ะนาจะเก็บไปฝากป้าค่ะ เห็นยอดมันงามงามมันอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงยอดเออเขาเรียกอะไรอะ ตรงดอกไม้พันปีเนี่ยค่ะ สวยๆนู่นค่ะทำไงเอาอะคะ งามอะ นู่น เป็นกออยู่ตรงนู้นอะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเห็นตรงนั้นยอดนึง นู่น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 ค่ะ งาม เดี๋ยวน่าจะเอา อึบ อึบ นี่ค่ะ สวย ยอดเขางามๆเลยค่ะ อืมมันโด่ไปหมดแล้วอะค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย เก็บก่อน งาม นี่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  จะเก็บไปให้ป้าค่ะ งาม โอ้ โอ้โห งามค่ะเพื่อนๆ ทำไงเอาเนี่ยค่ะ อุ้ยนางก็ถือกล้องไม่ถนัดนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดอกอันนี้ก็เต็มไปเบิดเลย เนี่ยค่ะ นี่ ได้หลายอยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวนะขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ มันไม่ถนัดอะเพื่อนๆ อุ๊ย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 ตัวมิ้มตัวผึ้งเต็มเลยมันมาเกาะดอกนี่ เออฉันไม่ได้ทำอะไรเธอนะ นี่ค่ะ งามงาม ดูดอกนี้กันนี้ค่ะ ดู นี่ค่ะ งามเลย อู้ยอดนี้อย่างงามทำไงเอาอ่ะนู่นค่ะมันอยู่กลางนู่น นี่ งามได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวส่งให้เพื่อนๆดูก่อนนี่ งามงาม นี่ค่ะ สามสี่อัน เพื่อนยอดสีขาวกำลังงามเลย แต่มันอยู่ตรงกลางนู่นน่ะค่ะโอ้ยเก็บยากนะ งามงาม โอ้ย อดใจไม่ไหวจะเอาไปฝากป้าค่ะ นี่ค่ะ นู่นอีกสองยอดเนาะงามงาม นี่ค่ะ โอ้โห เก็บมันเลยค่ะ นี่ใส่กระเป๋านะ เดี๋ยวน่าจะไปเอาตรงนั้นอีกกอนึงก็จะพอแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวนาตั้งกล้องดิมันจะได้ไหม ให้เพื่อนๆดู นี่นะคะเพื่อนๆ ตัวผึ้งก็เยอะๆค่ะ นี่ค่ะ งามมากเลย นี่ค่ะ จบด้วยตรงนี้นะคะโอ้โหนนค่ะเอากลางเอาไม่ไหวแล้วค่ะ เอาตรงนี้ก็พอแล้วนะคะ นี่ค่ะ อย่างงามเลยค่ะ โอ้ยมือหนึ่งก็ถือกล่องอีกมือหนึ่งก็หนีน้องค่ะ ไม่ถนัดเลย นี่ค่ะ เอาตรงนี้อีกกิ่งหนึ่งก็พอละ นี่ค่ะ จะไปฝากป้า ป้าเขาสั่ง นี่ค่ะ งามพืชจ้ะ นะคะเพื่อนๆค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้ะนี่ เก็บสะเดาไปฝากป้าค่ะ ยังเหลือเยอะนะคะแต่ว่าน้ำพอแล้วค่ะ เต็มไปเบิดละ ไปเดี๋ยวไปเอาถุงที่รถใส่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆได้ถุงดำๆเนี่ยเต็มเลยเนี่ยค่ะเก็บแป๊บเดียวนะคะ ยอดอ้วนหัวรถเลยเดี๋ยวน่าจะไปแขวนไว้หน้าบ้านให้ป้า นี่ค่ะ งามงาม เบลอเบลอเลยอะค่ะ ยอดอ้วนๆอวบ งามแท้ จะไปฝากป้าค่ะ